สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ไม่ได้ให้เลขนะครับแบบนี้นะ ก็คือ เช้านี้เป็นวันครบรอบนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ เดือน 9 นะกันยายน 2568 นะครับ เป็นวันครบรอบ วันเกิดอาจารย์นะ ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทำบุญธรรมดาธรรมดาที่หน้าบ้านนะครับ ก็อายุ 66 ปี 99 ปี วันที่ 20 1959 นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่โอนเงินมานะครับ ร่วมบริจาคทำบุญทำทานนะครับ อาจารย์ก็รวบรวมทุกบาททุกสตางค์แบ่งเป็น 2-3 ส่วนนะครับ ก็คือ ซื้อกับข้าวมาทำนะครับ ใส่บาตรนะตอนเช้าๆตื่นโน่นตื่นตี 3 ตื่นตี 3แล้วก็มาทำกับข้าวกับแม่บ้านนะครับช่วยกันทำแล้วก็แพ็คใส่ถุงก็ เตรียมอาหารข้าวหวานน้ำดื่มแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนอะไรครบทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำบุญตอนเช้าๆถือว่าเป็นวันพิเศษครับ นานๆได้ทำบุญ ที่ว่ามีความหมายกับชีวิตเราครับก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ร่วมอนุโมทนานะครับ โอนเงินมาให้ตั้งมากมายเลยแหละหลายคนหลายเจ้าเลย ก็คนละเล็กคนละน้อยนะครับประมาณนี้ตั้งแต่10 บาท 20 บาทจนถึงกระทั่งถึง 1,000 2,000 3,000 นะครับ ประมาณนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับขออนุโมทนาบุญนะเอามาดูรูปตอนเช้านะตอนเช้ามี อะไร ยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูรูปนะครับแบบนี้นะครับ ตอนเช้าอาจารย์ก็ใส่บาตรนะครับใส่บาตรที่หน้าบ้านนะครับนี่นะครับ ใส่บาตรหน้าบ้านตอนเช้านะครับ ก็จะมีบ้านอาจารย์อยู่กลางตลาดนะอยู่กลางตลาดแล้วก็จะมีพระผ่านมาที่วัดนี้ประมาณ8 วัดนะครับ8 วัดจะ9 วัดถ้าก็ไม่9 วัดเนาะอยากจะให้ครบ9 วัดอย่างเลย ใส่8 วัดเลยทุกเช้าทุกเช้าประมาณนี้จะมีพระมาบิณฑบาตวัดละองค์2 องค์ 3 องค์ประมาณนี้แหละไม่ได้หลายองค์หรอกประมาณนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ครับ อันนี้เป็นคลิปที่ว่ารู้สึกว่าคลิปที่3มั้งนี่กรวดน้ำด้วยนะครับคลิปที่3ประมาณนี้นะครับกรวดน้ำด้วย ครับ ครับ ตอนเช้าก็ทำบุญก็สบายใจได้ใส่บาตรใส่อะไรก็รู้สึกว่า มันปลดล็อกในใจออกไปแล้วก็คือได้ทำแล้วบางอันก็ โชคดีประมาณนี้นะครับ เอามาดูอันนี้คือคลิปความจริงอันนี้คือคลิปแรกนะครับใส่บาตรอันแรกเป็นวัดป่านะครับมีสามเณร เยอะเลยเยอะเลยหลายองค์หลายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทำรู้สึกว่าได้ทำ3 วัด 4 วัดนี่แหละ3 วัด 4 วัด
เต็มอยู่เนาะ
นะครับ สามเณรมาเยอะ อันนี้วัดที่ วัดแรกนะครับ
เดี๋ยวมาอีก สององค์
เดี๋ยวก็มาอีกนะครับ อันนี้เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับวัด อันนี้เป็นวัดดอยแสงธรรมมาไกลเลยมาไกล มากเลย ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับทุกๆคนนะ ทุกๆท่านที่ จะ ร่วมทำบุญหรือไม่ร่วมก็อนุโมทนาบุญร่วมกันก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับตอนช่วงเช้าพอใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง ทำคลิปลงเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ช่วงเช้าก็จบเท่านี้แหละช่วงเช้าก็จบแค่นี้ประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ใส่บาตรแล้วก็สบายใจแล้วนะ พอลำดับต่อไปอาจารย์ก็ไปซื้อโลงศพนะ ไปซื้อโลงศพ ถวาย ไปที่มูลนิธิประมาณเถอะมูลนิธิไปซื้อโลงศพสมทบทุนเอาเงินไปร่วมทำบุญนะครับซื้อโลงศพนะครับ ตอนช่วง เที่ยงนี่แหละ อันนี้เพิ่งกลับมา ก็มาตัดต่อทำคลิปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับช่วงเที่ยงช่วงอะไรนะครับ ที่นี่อาจารย์จะไปทำทุกปีนะจะไปซื้อโลงศพถวายทุกปีทุกปีเป็นหลักเลย วันธรรมดาทุกวันพระก็จะโอนเงินไปร่วมด้วยทุกวันพระทุกวันพระนะครับร่วมทำบุญด้วยนะครับรู้สึกว่าศรัทธาเห็นผลไวได้บุญไวมากเลยเห็นผลไวทันใจนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ร่วมโอนเงินมามีส่วนทำบุญกับอาจารย์อาจารย์ได้เป็นสะพานบุญนะครับให้ทุกๆท่านนะครับ ให้ทุกๆท่านได้ ร่วมทำบุญนะครับครบรอบก็มันทำให้ เรา เรามีนั่นนะมีความหมายนะมีความหมายนะครับประมาณนี้นะครับทำให้วันเกิดของเราสำคัญขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะนับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ดวงดีเฮงเฮงดวงสมพงษ์กัน ได้โชคได้ลาภนะครับ ได้โชคได้ลาภแล้วก็ ไม่ว่าจะ ซื้อเลขอะไรขอให้ ได้สมปรารถนาขอให้ร่ำร่ำรวยๆพูดง่ายๆว่ามีอยู่มีกินอย่างสุขสบายที่สำคัญก็คือ สุขภาพร่างกายของเราขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะครับให้แข็งแรงนะ เห็นหลายคนแล้วสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยไม่มีแต่จิตแต่ใจที่จะทำอะไรเลย ท้อแท้ไปนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ ปีนี้อาจารย์ก็อายุ66ก็ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียนแล้ว ก็ถือว่าบุญอยู่เหมือนกันถือว่าบุญก็โชคอยู่เหมือนกัน วัยนี้มันเป็นวัยที่ว่าความดันเบาหวานนะมาเยี่ยมมาเยือนครับประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพเราไว้ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยสาธุเอานะครับสาธุเอานะ ใครอยาก โอนเงินหรือไม่โอนเงินก็แล้วแต่ขอให้มีจิตศรัทธาเราก็ได้บุญแล้วสาธุสาธุเอาประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ